สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวนิยายจีนเรื่องอีเหนียงห้าขององค์หญิง เป็นของสำนักพิมพ์แจ่มใสมีด้วยกันทั้งหมด สอง เล่มจบออกมาครบแล้วนะครับ ราคาปกจะอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบเก้า บาทสำหรับเรื่องอีเหนียงห้าขององค์หญิง มันจะเป็นเรื่องราวของหญิงสาวที่มีชื่อว่าจือจือตัวของจือจือเธอเป็นลูกสาวชาวบ้านที่ไม่มีการศึกษาเป็นลูกสาวของคนทั่วไป แต่จับพลัดจับผลูได้เข้าไปเป็นอีเหนียงห้าของราชบุตรเขยที่แต่งงานกับองค์หญิง เธอก็เป็นหญิงสาวทั่วไปเวลาเข้าไปอยู่ในวังเนี่ยก็ไม่สามารถมีอะไรที่ทัดเทียมกับพวกลูกขุนนางได้ เพราะฉะนั้นเธอจึงโดนอีเหนียงสองถึงอีเหนียงสี่เนี่ยกลั่นแกล้งอยู่เสมอ และด้วยตัวที่องค์หญิงมักจะเป็นคนที่เข้าถึงยากและเย็นชา เธอจึงไม่ได้พบหน้าองค์หญิงเท่าไหร่ ในขณะที่ราชบุตรเขยก็ไม่ได้สนใจเธอ เธอก็คิดว่าการที่เธอได้แต่งงานนี้มันจะทำให้เธอสุขสบายและได้รับความรักก็มีความฝันลึกๆว่าเออถ้าได้รับใช้ราชบุตรเขยก็คงจะดี แต่สิ่งที่คาดคิดไม่ถึงก็คือ อยู่มาวันหนึ่งเธอดื่มเหล้าไปแล้วปรากฏว่ามีชายหนุ่มที่ไม่รู้จักมานอนข้างเธอทำให้เธอโดนจับ ในข้อหาคบชู้ หลังจากนั้นเธอก็โดนโบยจนตาย หลังจากที่ตัวจือจือตายไปเนี่ยเธอก็จะเป็นวิญญาณล่องลอยไปอยู่ประมาณสามปีในช่วงสามปีนี้เธอก็ได้เห็นเหตุการณ์ต่างๆมากมายและได้รับรู้ความลับอย่างหนึ่งที่ไม่มีใครรับรู้ก็คือตัวองค์หญิง จริงๆแล้วเขาเป็นบุรุษมีชื่อว่าเผยสิ้นฟาง
เป็นพระเอกของเรื่องนี้
และที่ใกล้ๆองค์หญิงก็จะมีมังกรทองอยู่ตัวหนึ่งซึ่งจะคอยขับไล่ตัวจือจือซึ่งเป็นวิญญาณเนี่ยไม่ให้เข้าใกล้ และต่อมาเมื่อองค์หญิงได้สังหารพี่ชายทั้งสามคนนะครับแล้วก็สามารถตั้งตัวเองเป็นฮ่องเต้ได้ ตัวของจือจือซึ่งเป็นวิญญาณเนี่ยก็ได้ไปเจอเทพองค์หนึ่งและเทพองค์นั้นเนี่ยขอหัวใจของจือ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 ก็ให้กินโดยการแลกเปลี่ยนว่าเออเมื่อกินหัวใจแล้วเขาจะช่วยจือจือครั้งหนึ่งสิ่งที่จือจือคาดคิดไม่ถึงก็คือว่าเธอสามารถย้อนกลับไปในวัยสิบห้าก่อนที่จะเข้าวังเป็นอี้เหนียงห้าได้ เพราะฉะนั้นเมื่อจือจือฟื้นคืนชีพกลับมาอีกรอบหนึ่งเธอก็พยายามทุกวิถีทางที่จะไม่ต้องการเป็นอี้เหนียงห้าคือเธอรู้เลยว่าถ้าเกิดเธอเข้าวังไปเป็นอี้เหนียงห้าเธอจะต้องเสียชีวิตเธอก็เลยพยายามหลีกเลี่ยงและทีนี้มันจะมีความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่ตัวของจือจือเนี่ยได้ติดตัวมาก็คือเธอเป็นผีมาเธอเลยเห็นผี เพราะนั้นมันก็จะมีวิญญาณมากมายเนี่ยอยู่รอบๆตัวเธอมาปรากฏตัวให้เธอเห็นแล้วก็พยายามที่จะแย่งชิงร่างเธอด้วย ในนี้มันก็จะมีผีหลักๆอยู่สามตัวนะที่ถือว่าเป็นผีดีแล้วกัน วิญญาณตอนแรกเนี่ยชื่อพี่เสินนะครับเป็นหญิงสาวที่สวยงามคนหนึ่งคนนี้จะมีบทบาทที่สุด แล้วก็มีผีสาวอีกคนหนึ่งซึ่งมาเข้าร่างของจือจือเพื่อที่จะไปหายังชายหนุ่มที่เป็นคนรักที่ใกล้ตาย มันก็ทำให้วิญญาณสาวคนนั้นไปเกิดใหม่แล้วก็ทิ้งของอย่างหนึ่งให้จือจือก็คือทำให้จือจือเนี่ยมีกลิ่นกายหอม แล้วก็ผีหนุ่มอีกคนนึงแต่ผีหนุ่มคนนี้ครับไว้ก่อนละกัน เพราะว่ามันจะมีเหตุการณ์ก็คือว่าตัวจือจือไม่อยากที่จะแต่งงานเป็นอนุภาคของราชบุตรเขยใช่ไหม เธอก็เลยต้องหาชายหนุ่มที่แต่งงานก่อนที่จะมีการแต่งงานขององค์หญิงเกิดขึ้น
มันก็เลยทำให้เธอหมายตาคุณชายเซี่ยงซึ่งเป็นชายหนุ่มรูปหล่อ
แล้วก็มีการศึกษาดีในอนาคตเนี่ยเขาจะสอบถึงขั้นเป็นทันฮวาพูดตรงๆคือตำแหน่งหน้าที่รูปร่างหน้าตาอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะมันค่อนข้างจะ perfect และพี่เซินใช่ไหมที่เป็นผีสาวเนี่ยก็มาบอกว่าอ่าตรงนั้นก็ใหญ่ด้วยนะครับผมอ่านี่เป็นมุกตลกๆนะทีนี้เองมันก็ให้จือจือเนี่ยพยายามที่จะจับผู้ชายคนนี้แต่ว่าด้วยลักษณะท่าทางของจือจือเนี่ยไม่เข้าตำราของหญิงสาวงามทั่วไปในยุคนั้นก็คือว่าต้องเป็นสุภาพเรียบร้อยแต่เธอเป็นหญิงสาวที่ค่อนข้างจะยั่วยวนนะครับมีส้นทรงเอวนะที่ชวนให้คนหลงไหล
มันก็เลยทำให้คุณชายเซี่ยงตอนแรกไม่ชอบ
ไม่อยากจะคบเสวนาด้วยแต่ก็ห้ามใจไม่อยู่นะเพราะว่าอ่ารูปกายหลายๆอย่างของจือจือเนี่ยครับมันโดนผู้ชายทั่วๆไปใช่ไหมผู้หญิงที่พูดตรงๆนะก็คือว่ารูปร่างดีหน้าตาดียั่วยวนนะครับคล้ายๆกับแม่ยั่วเมืองนะอ่าประมาณนั้นใช่ไหมมันก็เลยทำให้ชายหนุ่มหลงไหล
แต่ในขณะที่จือจือกำลังจะสานสัมพันธ์กับคุณชายเซี่ยงก็ได้มีการไปซื้อของเพื่อที่จะมาปักถุงเครื่องหอมให้กับเขา
แต่นี้เองในระหว่างนั้นเองมันก็จะมีเหตุการณ์ที่พี่เสือเนี่ยได้พาเธอไปช่วยผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเธอไม่รู้จักแล้วตือจือก็ช่วยไว้แล้วเรื่องว่าเงียบไปไปจนถึงว่าตือจือจือเนี่ยไปเจอผีตรงที่สามก็คือเป็นผีบุรุษผู้หนึ่งต้องการที่จะให้จือจือเนี่ยไปจุดธูปให้หน่อยจือจือไปจุดธูปให้แล้วปรากฏว่าสิ่งที่คาดคิดไม่ถึงพอเธอจุดธูปให้อีกฝ่ายเสร็จใช่ไหมเธอก็ลื่นล้มแล้วก็หลับไปเป็นเดือนฟื้นขึ้นมาอีกทีหนึ่งก็ปรากฏว่าองค์หญิงแต่งงานแล้วแล้วก็ต้องรับหญิงสาวไปเป็นอนุให้กับราชบุตรเขยพ่อของจือจือที่ไม่คิดอะไรก็ส่งรูปของจือจือเนี่ยไปตามปกติก็เลยทำให้เธอเนี่ยจับพลัดจับผลูได้กลายเป็นอี้เหนียงห้าของราชบุตรเขยขององค์หญิง
ทำให้จือจือเข้าไปอยู่ในวังขององค์หญิง
จือจือพอเข้าไปอยู่ในวังเธอก็เห็นผีพอเธอเห็นผีพวกเธอก็โวยวายใช่ไหมมันก็เลยทำให้ตัวองค์หญิงเนี่ยสนใจ แล้วเนี่ยมันก็จะมีเหตุการณ์ที่อี้เหนียงรองหรืออี้เหนียงสองอี้เหนียงสามแล้วก็อี้เหนียงสี่เนี่ยนัดเธอไปชิมน้ำชาซึ่งถ้าเกิดเป็นในชาติอดีตใช่ไหมตัวของจือจือเนี่ยจะโดนผลักตกน้ำแต่พอชาตินี้มันจะมีผีหนุ่มอีกคนนึงเนี่ยมาหาจือจือขอยืมร่างจือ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 ก็ให้ปรากฏว่าตัวผีหนุ่มคนนี้ไปผลักอี้เหนียงสามแล้วก็บอกว่าจะตายด้วยกันเพราะเข้าใจผิดระหว่างอี้เหนียงสามกับพี่สาวของอี้เหนียงสามที่เคยสาบานว่าจะฆ่าตัวตายด้วยกันแล้วปรากฏว่าพอเห็นอี้เหนียงสามเนี่ยเข้ามาแต่งงานใช่ไหมมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยเกิดอาการแค้นแค้นแล้วพอได้รับรู้ความเป็นจริงว่าผิดตัวเขาก็เลยไปเกิดใหม่พร้อมกับบอกว่าเออตอนที่เขาตายเนี่ยมันจะมีสมบัติชิ้นหนึ่งนะก็ให้จือจือไปขุดละกันจะได้เป็นทรัพย์สินเธอพอทราบว่าจือจือเนี่ยจะหนีออกจากวังตรงนี้เองมันเลยทำให้ตัวองค์หญิงนะเริ่มสนใจตัวจือจือขึ้นมาอันนี้คือการดำเนินเรื่องตามนิยายนะแต่จริงๆมันมีเหตุการณ์มากกว่านั้นมันก็เลยทำให้ตัวจือจือเนี่ยโดนองค์หญิงสามเนี่ยเรียกไปบ่อยๆคือมีเริ่มมีความสนใจใช่ไหมแต่องค์หญิงสามเนี่ยจะไม่ชอบอย่างหนึ่งคือเมื่อได้กลิ่นกายของจือจือแล้วมีความรู้สึกว่า ก็ไม่ชอบเพราะเธอไม่ชอบเครื่องหอมก็เลยไล่จือจือไปแล้วในเวลาเดียวกันมันก็จะมีเหตุการณ์ที่อ่าเราจะต้องไปไหว้พระในเหตุการณ์นี้ราชบุตรเขยจะได้รับบาดเจ็บจากการปกป้ององค์หญิงพอเจอเจอกับพวกบรรดาอี้เหนียงเนี่ยก็ไปไหว้พระปรากฏว่าเธอไม่สบายเธอก็ไปนอนพักอยู่คนเดียวและเนี้ยมันก็มีคนร้ายบุกจริงๆในขณะที่ตัวจือจือเนี่ยกำลังที่จะหลบหนีก็ไม่ทันมันก็จะมีคนร้ายเข้ามาแล้วราชบุตรเขยก็โผล่มาช่วยก็ทำให้ได้รับบาดเจ็บก่อนที่จะส่งตัวของจือจือเนี่ยไปพบอี้เหนียงคนอื่นแล้วก็พากลับวังไปซึ่งตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นมุกที่คนเขียนพยายามจะบอกเรานะครับว่าเออราชบุตรเขยนะเริ่มรู้สึกดีกับจือจือนะครับมาปกป้องอะไรพวกนี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นทริคอีกอย่างหนึ่งที่คนเขียนหลอกเราก็คือว่าจริงๆแล้วนะครับทุกครั้งที่ราชบุตรเขยมีความรู้สึกดีกับจือจือเช่นเข้ามาหาตอนที่จือจือเนี่ยอยู่ในห้องอะไรพวกนี้แล้วมาขโมยพวกผ้าบังทรงหรือมาเห็นจือจืออาบน้ำอย่างนี้ไหมจริงๆแล้วคือตัวขององค์หญิงเนี่ยปลอมตัวมาเป็นราชบุตรเขยนะเพราะเขามีวิชาแปลงโฉมมันก็เลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยมีความผูกพันกันขึ้นแล้วเหตุการณ์มันก็จะพัฒนาขึ้นไปอีกอย่างนึงก็คือว่าตัวของจือจือเนี่ยเป็นคนเดียวที่ได้รับเลือกให้ไปในการแปรพระราชฐานฤดูร้อนก็คือพออากาศร้อนในฮ่องเต้ก็จะย้ายตำหนักจือจือก็ได้ไปมันก็เลยทำให้สนิทมากขึ้น
มันก็จะมีเหตุการณ์ที่ตัวจือจือเนี่ยได้ไปพบสู้กุ้ยเฟยหรือมารดาขององค์หญิงหรือพบองค์ชายรัชทายาทที่พยายามจะปลุกปล้ำเธอก่อนที่องค์หญิงจะมาช่วยแล้วก็มีฉากเหตุการณ์ที่ตัวจือจือโดนหลอกไปอาบน้ำ
ปรากฏว่าตัวของ องค์หญิงก็จะมาอาบน้ำแล้วเธอเนี่ยเป็นผู้ชายห้ามใครรับรู้ความลับเด็ดขาดว่า เธอเป็นผู้ชายเพราะฉะนั้นโดนหาจือจือเนี่ยที่ตกใจกลัวก็เลยไปหลบในตู้พอหลบในตู้ปุ๊บพอองค์หญิงเนี่ยสังหารสาวรับใช้ที่หลอกลวงจือจือมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้เปิดตู้ออกปรากฏว่าไม่พบร่างของจือจือเพราะว่าตัวของจือจือเนี่ยไปโดนกลไกทำให้ร่วงไปข้างล่างแล้วก็ไปเจอผีเด็กอยู่คนหนึ่งผีเด็กคนนี้ก็บอกว่าเขาจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นลูกของสู้กู้เฟยเหมือนกันเป็นพี่ขององค์หญิงจริงๆก็คือผีตรงนี้จริงๆเป็นผู้หญิงนะเพราะว่าตอนที่องค์หญิงกับผีเด็กคนนี้เกิดมาก็คือจะเป็นทารกชายหญิงแล้วฮ่องเต้เนี่ยเห็นว่าสู้กุ้ยเฟยเนี่ยเป็นคนที่มาจากทางเหนือคือเป็นสายเลือดหูก็เลยไม่อยากที่จะให้มีทารกชายเพราะนั้นตัวสู้กุ้ยเฟยก็เลยตัดสินใจเนี่ยฆ่าบุตรสาวตัวเองพอฆ่าลูกสาวแล้วก็เลยตัดสินใจเลี้ยงลูกชายให้เป็นผู้หญิงให้กลายเป็นองค์หญิงทีเนี้ยจือจือเนี่ยได้รับการช่วยเหลือจากผีเด็กที่เป็นพี่สาวขององค์หญิงแล้วนะก็กลับมาอยู่ปกติซึ่งองค์หญิงก็ทราบว่าตัวจือจือเนี่ยนะน่าจะรู้ความลับแล้วแล้วก็ มาข่มขู่จือจือใช่ไหมจือจือก็เหมือนกับว่าพูดอะไรไม่ออกนะครับตรงนี้มันก็จะมีมุกแบบหลอกล่ออะไรเช่นเออจะมาชวนอาบน้ำจะมาชวนนอนด้วยบอกงั้นก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันทำไมทำให้จือจือเนี่ยครับคือในเข้าคายไม่ออกเพราะจริงๆเนี่ยเธอแต่งงานเพื่อจะเป็นอนุของราชบุตรเขยแต่เหมือนกับว่าจะเจอองค์หญิงครับมาล่อลวงพูดง่ายคือเหมือนจะการคบชู้ประมาณนั้นนะทีนี้เหตุการณ์มันก็จะดำเนินต่อไปจนกระทั่งตัวจือจือเนี่ยกลับมาที่ตำหนักขององค์หญิงเรียบร้อยแล้วปรากฏว่ามันจะมีผีสาวเพิ่มอีกสองตัวผีสาวสองตัวเนี้ย คนหนึ่งจะเป็นพี่สาวเป็นนางโลม อีกคนน้องเนี่ยก็คือจะเป็นลูกสาวของคนฆ่าหมู ตัวพี่สาวที่เป็นนางโลมเนี่ยเป็นผีที่อายุมากว่าร้อยกว่าปีแล้ว เป็นผีร้ายที่เคยล่อลวงให้กับอดีตฮ่องเต้เนี่ยจนแคว้นล่มสลายไป ก็พยายามที่จะเกิดใหม่โดยการที่จะว่าเข้าหาองค์หญิงเพื่อที่จะสูดไอมังกรเพื่อง่ายคือถ้าเกิดดูดกลืนไอมังกรได้เธอจะกลับคืนชีพเป็นคนได้ เพราะนั้นก็เลยมาขอสิงร่างจือจือแน่นอนว่าตอนแรกก็จะบังคับจือจือก็ใช้อุบายนะเพราะเนื่องจากเธอเป็นผีเธอก็เลยรับรู้เรื่องราวต่างๆไหมว่าเออ ถ้าผีนะมันได้เลือดของคนที่มีบุญญาธิการที่เป็นไอมังกรมันก็จะสูญสลายมันจือจือก็เลยหลอกผีว่าเออถ้าเกิดจะสิงร่างเธอก็สิงได้แต่เธอต้องเป็นคนควบคุมร่างนั้นและเธอจะให้พาไปอยู่ใกล้ชิดกับองค์หญิงให้อีกฝ่ายดึงดูดไอมังกรซึ่งผีสาวที่เป็นตัวพี่สาวนางโลมเนี่ยก็เชื่อเพราะคิดว่าแค่อยู่อยู่ใกล้ก็สามารถดูดไอแล้วก็ไม่คิดอะไรมากแต่ไม่คาดคิดว่าพอจือจือที่โดนสิงใช่ไหมก็จะกลายเป็นมีเสน่ห์ขึ้นแล้วก็ไปยั่วยวนยังองค์หญิงพอไปยั่วยวนองค์หญิงเสร็จได้กัดเขาจนได้เลือดเสร็จทำให้วิญญาณพี่สาวเนี่ยสลายไปแน่นอนว่าตรงนี้มันก็จะทำให้จือจือนะได้ความทรงจำบางส่วนของผีพี่สาวมาด้วยมันก็ทำให้เธอรู้ว่าเออผีพี่สาวเนี่ยมีสมบัติซ่อนที่ไหนซึ่งเธอก็กะเก็บไว้ไงเวลาที่เธอหลบหนีประจำวันแล้วเธอจะได้ขุดได้แต่ทีนี้เองเหตุการณ์นี้มันก็จะมีจุดพลิกผันก็คือเนื่องจากจือจือเนี่ยที่โดนผีพี่สาวสิงใช่ไหมก็ไปยั่วยวนองค์หญิงองค์หญิงก็มีอารมณ์ก็เลยปลุกปล้ำจือจือนะครับพูดตรงๆก็คือหนีไม่ทันนะเออก็เลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยมีอะไรกัน และก็แน่นอนว่าหลังจากที่มีอะไรกันก็จะให้ดื่มน้ำยาเลี่ยงบุตรแต่ทีเนี้ยมันก็จะมีบางครั้งนะครับที่ไม่ได้ดื่มมันก็จะทำให้เกิดปัญหาขึ้นก็คือว่าตัวของจือจือเนี่ยตั้งท้องขึ้นมา
แต่ด้วยสถานการณ์ตอนนี้ขององค์หญิงไม่สามารถมีบุตรได้ก็เลยปรึกษากับราชบุตรเขยแล้วจำเป็นต้องให้จือจือดื่มน้ำยาขับเด็กออก
เพราะองค์หญิงเนี่ยมีศัตรูคนหนึ่งก็คือเป็นองค์รัชทายาทที่จะเป็นคนที่นั่งบัลลังก์ก็คือเป็นพี่ชายคนโตซึ่งองค์รัชทายาทเนี่ยก็มีนิสัยวิปริตอย่างหนึ่งก็คือเคยพยายามจะปั้มจือเจอเคยพยายาม จะปั้มใครหลายๆคนเพราะว่าองค์ชายทายาทเนี่ยนะครับเป็นคนที่มีนิสัยชอบเมียชาวบ้านนะเป็นรสนิยมแบบนั้นนะแล้วก็มีอะไรกับแม่ขององค์หญิงด้วยทำให้มีน้องชายขึ้นมาซึ่งน้องชายคนนั้นก็โดนสับเปลี่ยนตัวไปให้กลายเป็นบุตรชายขององค์ชายทายาทไปเรียบร้อยแล้วซึ่งคนคนนี้มันก็เหมือนกับว่ามีบทบาทแต่จริงๆมันก็ไม่มีบทบาทเพราะเรื่องมันจบไปก่อนพอเจอเจอโดนจับให้กินน้ำยาแท้งบุตรปุ๊บเธอก็เกิดอาการเศร้าใช่ไหมเพราะเธอสูญเสียลูกไปเธอก็เลยไปขออยู่วัดองค์หญิงก็เที่ยวไร้เที่ยวขื่อไปสักพักหนึ่งจนสุดท้ายจือจือเนี่ยก็ใจอ่อนกลับมาอยู่ที่วังขององค์หญิงและทีเนี้ยมันก็จะมีเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือว่าพี่เซินนะซึ่งหายตัวไปตั้งนานแล้วกลับมาอีกครั้งเพื่อที่จะมาเข้าใกล้จือจือแต่ว่าไม่กล้าเข้าใกล้มากเพราะบอกว่าจือจือเนี่ยยังมีไอมังกรอยู่ทำให้จือจือตกใจก่อนที่รับรู้ความเป็นจริงว่าบุตรที่เคยกินยาขับบุตรไปแล้วในยาทำให้แท้งเนี่ยยังไม่ออกไปเพราะว่าเป็นคนที่จะเกิดมาเป็นฮ่องเต้ง่ายคือมีพลังแข็งง่ายคือมันจะมีมังกรตัวน้อยๆครับที่อยู่ในร่างของเธอ แต่ว่าเขาเนี่ยโกรธแค้นแม่นะแล้วก็โกรธแค้นพ่อใช่ไหมแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เพราะว่า เขาเรียกร่างกายไม่พอมันก็เลยทำให้ตัวจือๆเนี่ยต้องไปหาองค์หญิงอีกรอบหนึ่งเพื่อไปมีอะไรกันพูดง่ายๆคือไปเอาน้ำอะไรพวกนี้ใช่ไหมเพื่อที่จะให้ท้อง
นอกจากนี้จือจือก็ยังได้ทราบอีกว่าการที่เธอต้องเป็นอี้เหนียงต้องเข้ามาอยู่ในวัง แล้วก็เคยช่วยชีวิตชายหนุ่มคนหนึ่งซึ่งก็คือองค์หญิงปลอมตัวมานั้นเป็นแผนของพี่เซินเพราะว่าพี่เซินเล็งเห็นแล้วว่ามีแต่ไอมังกรขององค์หญิงเท่านั้นที่จะช่วยให้จือจือเนี่ยวิญญาณไม่ออกจากร่างและสามารถมีชีวิตอยู่เหมือนคนปกติได้
แน่นอนว่าพอมีอะไรกันเสร็จใช่ไหมในขณะที่กำลังดื่มยาพี่เซินเนี่ยก็มาช่วยให้แบบเออนะให้ยาเนี้ยมันไม่มีผลก็ทำให้จือจือเนี่ยตั้งครรภ์พอจือจือรู้ว่าตั้งครรภ์ใช่ไหมก็เลยคุยกับพี่เซินบอกเอองั้นก็จะหาทางหนีแล้วกันพอพี่เซินเนี่ยพอรับรู้แล้วว่าเออองค์หญิงให้กินยาแท้งบุตรใช่ไหมก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าเออควรจะพาจือจือหนีแต่พอหนีไปได้แค่สองชั่วยามก็โดนองค์หญิงจับกลับไปอีก
มันก็เลยทำให้องค์หญิงทราบว่าจือจือท้อง
มันก็เลยทำให้ตัวจือจือที่ท้องเนี่ยโดนยาขาดจากราชบุตรเขยแล้วก็ไปไว้นอกเมืองให้เป็นฮูหยินเต๋อพูดง่ายๆคือเป็นเมียขององค์หญิงใช่ไหมองค์หญิงก็จะโผล่มาเรื่อยๆในภาพของบุรุษแล้วองค์หญิงเนี่ยก็วางแผนช่วงชิงบัลลังก์จนสำเร็จเพราะว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่พี่ชายคนโตเนี่ยก่อกบฏแต่ว่าการก่อกบฏของพี่ชายคนโตเนี่ยมันก็จะมีคนส่งข่าวให้กับองค์หญิงซึ่งคนส่งข่าวเนี่ยจริงๆนะเขาก็มีอดีตเขาเนี่ยจริงๆแล้วเป็นชายหนุ่มในชาติภพที่แล้วที่มีความทรงจำกลับมาเหมือนกับจือจือเพราะชาติที่แล้วเนี่ยเขาเป็นชายหนุ่มที่โดนใส่ร้ายให้เป็นชู้กับจือจือแล้วเขารู้ว่าคนที่วางแผนใส่ร้ายเนี่ยคือองค์ชายรัชทายาทเพราะว่าเหตุผลที่เขาคือไม่ยอมช่วยเหลืองานองค์ชายทายาท มันเลยทำให้เขาเกิดมาชาตินี้เพื่อที่จะมาช่วยเหลือจือจือแต่ว่าช่วยไม่ทันเพราะจือจือแต่งงานไปแล้วก็จะมีฉากที่เขาเนี่ยอาสามาจับตัวจือจือเช่นพาไปที่นู่นที่นี่ใช่ไหมแล้วก็แกล้งไม่ดีให้เพื่อให้องค์ชายทายาทเชื่อว่าเขาเนี่ยโกรธแค้นจือจือไม่พอใจจือจือประมาณนั้นนะแล้วสุดท้ายก็มาส่งข่าวให้กับองค์หญิงทำให้องค์หญิงเนี่ยรู้แผนขององค์ชายทายาทสามารถจับองค์ชายทายาทที่กำลังกบฏได้แต่พอหลังจากองค์หญิงสามารถจัดการองค์ชายทายาทไปเรียบร้อยแล้วองค์ชายทายาทก็โดนกินยาพิษจนตายไปแล้วก็บุตรชายขององค์ชายทายาทเนี่ยหรือว่าที่เป็นน้องขององค์หญิงที่เกิดกับแม่นะพูดง่ายๆคือเป็นลูกชู้เนี่ยก็โดนส่งมาเลี้ยงอยู่ในวังขององค์หญิงในเวลาเดียวกันองค์ชายรองก็เป็นคนที่ชาญฉลาดแล้วก็เป็นคนที่ค่อยๆมีอำนาจขึ้นเรื่อยๆพูดง่ายๆคือสั่งสมอำนาจขึ้นมาแทนที่องค์ชายทายาทและด้วยความที่จือจือเนี่ยใกล้คลอดตัวขององค์หญิงเนี่ยก็ไม่อยากจะให้ลูกเนี่ยเกิดมาเป็นลูกนอกสมรสใช่ไหมก็เลยตัดสินใจก่อกบฏขึ้นโดยการสังหารพี่ชายทั้งสองคนแล้วก็บีบบังคับให้ฮ่องเต้สละราชสมบัติแต่องค์ชายรองกลับหนีไปได้พร้อมกับกวาดทรัพย์สินไปได้มากมายหนีไปทำให้องค์ชายรองตั้งตัวเป็นกบฏองค์หญิงเนี่ยขึ้นเป็นฮ่องเต้แล้วนะ มันก็จะมีสงครามจือก็รับรู้ข่าวว่าเออตอนนี้บ้านเมืองไม่มีทรัพย์สินมากพอที่จะส่งกำลังทหารให้เธอก็เลยบอกถึงขุมทรัพย์ที่รับรู้มาจากผีสาวที่เป็นนางลมเนี่ยให้องค์หญิงเนี่ยไปขุดพอองค์หญิงไปขุดได้ก็เริ่มสงสัยว่าทำไมจือจือถึงรู้
จือจือก็ได้บอกว่ามันเป็นเธอฝันไปเพราะเธอไม่อยากให้องค์หญิงรู้ความจริงว่าเธอเห็นผีหรือเคยตายแล้วฟื้นคืนชีพมาเพราะกลัวจะโดนสังหารแต่ในขณะที่องค์หญิงก็ไม่เชื่อถึงความฝันว่ามันจะแม่นยำขนาดนั้น
แล้วพอสามารถปราบยังพี่ชายคนรองได้ประหารเรียบร้อยแล้วก็มีการแต่งตั้งจือจือเนี่ยชื่อจะเป็นฮองเฮา ปรากฏว่ามันจะมีหญิงสาวคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นอดีตคนรับใช้ขององค์หญิงหลงรักองค์หญิงมาตั้งแต่เด็กแล้วพอรู้ว่าองค์หญิงเนี่ยรักเจอเจอก็รับไม่ได้ก็เสนอตัวองค์หญิงก็เห็นแก่ความผูกพันก็เลยปล่อยไปผู้หญิงคนนี้ก็ไปเข้ากับรัชทายาทบ้างไปเข้ากับองค์ชายรองบ้างก็มามาเปิดเผยความเป็นจริงว่า
ในหีบสมบัติของจือจือมีภาพภาพหนึ่งที่คุณชายเซี่ยงเคยมอบให้ซึ่งคุณชายเซี่ยงในตอนนี้ได้สอบเป็นถึงขั้นจองหวนแล้วแล้วก็ได้มาเป็นพระอาจารย์ของลูกของจือจือได้วาดรูปให้กับจือจือมันก็เลยทำให้คุณชายเซี่ยงต้องโดนจับขัง
ส่วนตัวของจือจือเนี่ยก็ โดนขังอยู่ในตำหนักแล้วก็จะมีการค้นห้องของจือจือก็ค้นว่าเออมันไปพบตาหยกอีกอันหนึ่งซึ่งเป็นตาหยกจากสมบัติของชายหนุ่มที่เป็นผีอ่ะผีที่มันเคยเข้าสิงร่างของจือจือที่ไปผลักอี้เหนียงสามอ่ะที่บอกว่าเข้าใจผิดคิดว่าเป็นพี่สาวของอี้เหนียงสามใช่ไหมที่บอกว่าจะฆ่าตัวตายด้วยกันใช่ไหมตรงเนี้ยมันเป็นตาของท่านอ๋องไงก็เลยทำให้สงสัยว่าจือจือเนี่ยได้ของพวกนี้มาไงจนสุดท้ายเนี่ยองค์หญิงซึ่งกลายเป็นฮ่องเต้นะหรือพระเอกเนี่ยพระเอกใช่ไหมก็บีบบังคับให้ตัวจือจือนี่เล่า
ตัวจือจือก็เลยเล่าทุกสิ่งทุกอย่างเล่าว่าเธอเคยตายมาแล้วครั้งหนึ่ง
เธอก็เลยมอบหัวใจให้กับเทพองค์หนึ่งไปทำให้เธอได้คืนชีพมามันก็เลยทำให้องค์หญิงหรือพระเอกเนี่ยรับรู้เลยว่าตัวของจือจือเนี่ยไม่รักเขาเพราะว่าเธอเนี่ยไม่มีหัวใจมันก็เลยทำให้ตัวขององค์หญิงใช่ไหมประชวรพูดง่ายๆคือก็ล้มป่วยก็เหมือนว่าวิญญาณจากร่างไป วิญญาณขององค์หญิงเนี่ยก็ลงไปเจอเทพองค์นั้นนะครับในปรโลกแล้วก็ได้รับรู้แล้วว่าเออเรื่องราวมันเป็นยังไงอะไรไหมจากที่เขาแบบกึ่งๆไม่เคยเชื่อไหม เทพองค์นั้นเนี่ยก็บอกว่ากินหัวใจของจือจือเนี่ยไปหมดเรียบร้อยแล้วแต่มีวิธีที่จะทำให้จือจือนะสามารถได้หัวใจกลับคืนมาก็คือต้องแบ่งหัวใจขององค์หญิงไปให้โดยแลกกับเขาขอไอมังกรขององค์หญิงซึ่งพอองค์หญิงยอมปุ๊บมันก็เลยทำให้องค์หญิงนะกลับมาในบนโลกแล้วก็สามารถฟื้นขึ้นมาตอนที่จือจือเนี่ยมาเยี่ยมแล้วก็ทำให้จือจือเนี่ยมีหัวใจครึ่งดวงด้วยนะมันก็เลยให้จือจือรับรู้ว่าเธอนะรักองค์หญิงใช่ไหม แล้วองค์หญิงก็รักจือจือแต่สิ่งที่องค์หญิงทำต่อไปก็คือองค์หญิงเนี่ยก็ได้สละราชบัลลังก์เอาฮ่องเต้องค์เก่าซึ่งเป็นพ่อเนี่ยกลับมานั่งบัลลังก์แล้วก็ออกไปอยู่นอกวังกับจือจือพูดง่ายๆคือไปเป็นคนทั่วไปราชบุตรเขยถึงแม้ว่าจะเป็นท่านอ๋องเหมือนเดิมแต่พอภรรยาสามคนที่เหลือที่เป็นอีเหนียงสอง สาม สี่เนี่ยก็หย่าหมดเลยคือกูไม่อยู่กับผู้ชายคนนี้นะครับผมก็เป็นการจบเรื่องราวนะของตัวอี้เหนียงห้าขององค์หญิง
แล้วที่เหลือมันก็จะเป็นตอนพิเศษที่เป็นตอนสั้นๆที่เป็นการสรุปเรื่องราว
จะเป็นเรื่องราวของจือจือกับองค์หญิงหรือพระเอกเนี่ยออกมาอยู่นอกวังแล้วเป็นยังไงเช่นตอนที่มีลูกใช่ไหมลูกก็คลอดลำบากปุ๊บเพราะว่าพระเอกใช่ไหมก็เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างมาให้อย่างที่บอกไปแล้วไงตอนตั้งท้องใช่ไหมก่อนเออลูกเนี่ยเกิดมาก่อนที่องค์หญิงจะขึ้นเป็นฮ่องเต้ต้องบอกก่อนเนี่ยตอนที่เกิดมาผมก็ลืมเล่าไปพอที่เกิดมาก็มีการเตรียมนู่นเตรียมนี่ให้เรียบร้อยแล้วแต่ลืมเตรียมแม่นมเพราะเตรียมแต่หมอตำแยเพราะคนมันไม่เคยมีลูกใช่ไหม แล้วพอลูกเกิดมาก็จะคอยเป็นตัวขัดขวางนะครับตัวพ่อตัวแม่นี่ที่กำลังจะมีอะไรกันใช่ไหมมันก็จะเป็นมุกๆเล็กๆน้อยๆนะตัวลูกเนี่ยพอโตขึ้นก็จะรู้ความแล้วเวลาพ่อจะอยู่กับแม่เนี่ยครับถ้าเกิดเข้าไปขวางก็จะโกรธก็ไม่ค่อยเข้าไปยุ่งนะต้องนอนแยกห้องอะไรประมาณนั้นทีเนี้ยมันก็จะเกิดปัญหาขึ้นคือตัวของจือเนี่ยอยากจะมีลูกสาวอีกคนนึงแต่พระเอกเนี่ยไม่ยอม
พอตัวลูกรู้อยากได้น้องใช่ไหมก็เลยปลอมจดหมายของคุณชายเซี่ยงที่เป็นอาจารย์ของตนเองเพื่อไปให้มารดาเห็นแต่ว่าโดนบิดาจับได้ก่อนที่จะโดนบิดาตีแล้วพอต่อมามันมีจดหมายของคุณชายเซี่ยงที่เขียนตอนเมามาหาถึงมารดาทำให้บิดาหึงมารดาต้องไปง้อแล้วมีอะไรกันแล้วหลังจากนั้นมันก็จะมีจดหมายของคุณชายเซี่ยงเนี่ยส่งมาบ่อยๆทำให้พระเอกหึงนางเอกต้องไปง้อแล้วนางเอกก็เริ่มจับสังเกตได้แล้วว่าทำไมจดหมายของคุณชายเซี่ยง
คนที่สุขุมนุ่มลึกใช่ไหมแค่เมาเขียนจดหมายมาฉบับแรกก็น่าจะเกินพอแล้วนี่ทำไมเขียนมาบ่อยๆจับได้ว่าโอเคลูกเป็นคนเขียนลูกก็โบยไปว่าพ่อเป็นคนบังคับอะไรประมาณนั้นเลยทำให้ตัวขององค์หญิงครับต้องมาง้อเมียอะไรประมาณนั้นมันก็เป็นเรื่องกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะ แล้วก็จะมีเนื้อเรื่องเพิ่มอีกหน่อยก็จะกล่าวถึงตัวราชบุตรเขยที่โดนหย่าใช่ไหมปรากฏว่าเมียคนที่สามอ่ะที่ตอนที่จือๆนะไปผลักอีกฝ่ายหนึ่งตกน้ำที่ไปกระโดดน้ำตายก็บอกว่ารักแล้วจะตายด้วยกันใช่ไหมก็ทำให้อี้เหนียงสามอ่ะของราชบุตรเขยซึ่งหย่าไปแล้วก็จะเป็นพวกรักผู้หญิงนะตรงนี้ก็ทำให้ได้ศัพท์ใหม่ก็คือถูกกระจกนะครับผมอ่า ทีเนี้ยมันก็จะมีข่าวลือว่าราชบุตรเขยคนนี้เป็นพวกตัดแขนเสื้อหรือก็คือเป็นพวกชายรักชายก็เลยไปหา
คุณชายเซียงที่ตอนนี้กลายเป็นเสนาบดี
ก็ไปถามว่าทำไมเนี้ยข้านะเออไม่แต่งงานแต่คนมองว่าเป็นชายรักชายในขณะที่ท่านใช่ไหมพอไม่แต่งงานเนี่ยบอกก็มองว่าเป็นคนรักเดียวใจเดียว
คุณชายเซียงก็เลยพาเข้าไปดูในห้องที่มีรูปของจือจือมากมายแล้วก็บอกนี่ไงคือสาเหตุที่ข้าเป็นคนรักเดียวใจเดียว
และเนี้ยมันก็จะมีตอนพิเศษตอนสุดท้ายเนี่ยเป็นตอนกล่าวถึงองค์หญิงนะในชาติปัจจุบันย้อนเวลาไปเจอตัวจือจือในชาติอดีตก่อนที่จะตายใช่ไหมพูดง่ายๆก็คือเป็นเรื่องราวขององค์หญิงเนี่ยที่ไปทำดีกับตัวจือจือแล้วก็เคมนะครับว่าเออพยายามจะฟันตัวจือจืออะไรมามันก็จบประมาณนั้นก็คือทำให้จือจือเนี่ยก็พูดกับซื่อๆว่าเออเรามีชู้กันใช่ไหม <laughs> พูดง่ายๆคือนอกใจราชบุตรเขยประมาณนั้นมันก็จะเป็นการจบเรื่องราวของอี้เหนียงห้าขององค์หญิง สำหรับเรื่องอี้เหนียงห้าขององค์หญิงนะครับผมมันก็เป็นนิยายสนุกสนุกตลกเบาสมองนะอ่านนี้ต้องยอมรับนะครับอ่านเนี่ยเราจะได้พบกับความขบขันของตัวละครนะแล้วก็มุกอะไรหลายอย่างนะที่เราจะเห็นได้นะครับหลายๆอย่างในเรื่องนี้นะไม่ว่าจะเป็นความซื่อบื้อของนางเอกอันนี้ต้องบอกก่อนนางเอกเนี่ยเป็นคนซื่อบื้อใสซื่อบริสุทธิ์นะไม่ค่อยคิดอะไร มีรูปร่างเป็นนางยั่วเมืองนะครับแต่จิตใจใสสะอาดบริสุทธิ์คือไม่ค่อยทันคนไม่ค่อยมีวางแผนเล่ห์อุบายครับเวลาใครทำอะไรมาเนี่ยเธอก็จะตอบไปแบบซื่อๆใสๆนะมันก็เลยทำให้แม้กระทั่งอี้เหนียงสี่ที่พยายามจะดึงตัวเป็นพวกก็มีความรู้สึกว่าคนโง่แบบนี้เอาเป็นพวกคงจะไม่มีประโยชน์ แล้วเราก็จะได้พบกับพระเอกนะซึ่งเป็นพระเอกที่ต้องแต่งหญิงทั้งเรื่อง จะมาแต่งชายช่วงท้ายที่เรียกได้ว่าปฏิวัติหรือครองราชย์เรียบร้อยแล้วพูดง่ายๆคือก็จะมีการปลอมตัวมาจีบนางเอกนะโดยใช้ใบหน้าของราชบุตรเขยซึ่งเป็นใบหน้าของสามีกำมะลอเพราะพระเอกเป็นผู้ชายต้องแต่งงานกับ ราชบุตรเขยซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของตัวเองเป็นสามีกำมะลอและก็เลยใช้ใบหน้าของราชบุตรเขยเนี่ยมาหารจือๆมายั่วยวนจือๆมาเอาเปรียบจือๆไม่ว่าจะเป็นฉากเอารัดเอาเปรียบทั้งหลายแหล่นะครับช่วยชีวิตจือๆพูดง่ายคือสังเกตได้ถ้าเกิดเป็นฉากไหนที่ราชบุตรเขยครับเหมือนว่าจะมีความรู้สึกนะครับกับจือๆมาทั้งลวนลามมาอะไรหลายอย่างนะก็จะเป็นฉากขององค์หญิงเนี่ยปลอมตัวมาหมดเลย อันนี้เป็นการเดานะแต่จริงๆก็คือเป็นองค์หญิงแหละเพราะว่าตัวขององค์หญิงได้สั่งราชบุตรเขยแล้วว่าห้ามแตะต้องจือๆเพราะฉะนั้นตอนที่จือๆรู้ว่าตั้งท้องใช่ไหมเธอเนี่ยก็มีความรู้สึกเออถ้ามองรูปคนหล่อๆใช่ไหมมันก็จะทำให้มีความรู้สึกว่าลูกออกมาหน้าตาจะหล่อแต่เนี้ยองค์หญิงเป็นหนุ่มหล่อก็จริงแต่เป็นประเภทหนุ่มหน้าสวยไงจือๆไม่ชอบจือๆอยากได้แบบว่าเออใบหน้าของชายหนุ่มที่สมชายชาตรีก็เลยขอรูปราชบุตรเขยเนี่ยทำเอาองค์หญิงหึงองค์หญิงก็เลยวาดรูปตัวเองกึ่งเปลือยมาให้จือๆแล้วบังคับสั่งให้ดูทุกวันละหนึ่งชั่วยามอะไรมาเนี้ยมันก็เป็นมุกตลกนะของตัวละครของเนี้ยซึ่งแน่นอนว่าพระเอกถามว่าเผด็จการไหมเผด็จการนะครับ ถามว่าขี้หึงไหมขี้หึงนะครับต้องคอสเพลย์ปลอมตัวอีกแล้วก็สุดท้ายก็เป็นทาสเมียคือมันเป็นสูตรสำเร็จนะสำหรับเรื่องพวกนี้แต่ว่ามันก็ให้อารมณ์ความสนุกสนานไงระหว่างที่นางเอกใส่ซื่อนะไม่โง่นะครับผมก็คือค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆฉลาดรู้ว่าเออจะต่อรองกับพระเอกยังไงอะไรยังไงช่วงแรกๆนี่อาจจะกลัวช่วงหลังนี้ก็เริ่มรู้ว่าเออพอพระเอกรักมันก็เริ่มที่เธอเนี่ยเออเริ่มรู้ว่าเธอจะวางตัวยังไงทำให้พระเอกนะไม่รังแกเธอมากนะครับแต่เรื่องบนเตียงนี่ไม่นับนะเพราะพระเอกเนี่ยหิวกระหายนะครับผมไอ้เนี้ยมันก็ทำให้เราอ่านถึงสนุกสนานนะความรู้สึกของคู่นี้มันก็อ่านแบบตลกขบขันอมยิ้มไปบ้างๆนะกับความรู้สึกของตัวละครไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมของพระเอกนางเอกซึ่งนางเอกก็ออกจากโกโก้นิดนึงอ่ะแต่ก็ไม่ถึงกับโง่คือเธอไม่โง่หรอกเพียงแต่ว่าเธอเนี่ยไม่มีเล่ห์เหลี่ยมเธอก็เลยไม่คิดจะทำร้ายใครก็อาศัยความรู้สึกของเธอนะทำให้ ทุกคนเนี่ยอยู่ด้วยแล้วสบายใจพระเอกก็อยู่ด้วยแล้วสบายใจตั้งแต่พระเอกเนี่ยปลอมตัวไปนอกวังแล้วก็ได้รับบาดเจ็บก็ได้เธอช่วยก็เลยทำให้พระเอกนะเริ่มสนใจนางเอกใช่ไหมก็เลือกเธอเลยว่าจะต้องมาเป็นอี้เหนียงห้าเพราะปกติอี้เหนียงสองอี้เหนียงสามอี้เหนียงสี่เนี่ยจะเป็นลูกขุนนางแต่มีลูกสาวสามัญชนหลุดเข้ามาคนนึงซึ่งในตรงนี้ตอนที่พระเอกนะย้อนไปพบเทพเนี่ยก็ได้รับรู้ความเป็นจริงว่าจริงๆแล้วอ่ะตัวจือๆเนี่ยเป็นคู่ในพรหมลิขิตของเขาเพียงแต่ว่าชาติที่แล้วเนี่ยเขาเผลอฆ่าเธอไปเขาคือสั่งให้โบยแล้วเธอตายมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่มีคู่พรหมลิขิตใช่ไหม แล้วพอชาตินี้ก็เหมือนเขาต้องมาชดใช้กรรมให้กับเธอนี่ก็คือเรื่องราวของพระเอกในขณะที่นางเอกช่วงแรกนะก็คือรักพระเอกแต่ไม่รู้ตัว คือรู้สึกห่วงหารู้สึกอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่มีหัวใจก็เลยไม่รับรู้ว่ามันเป็นความรักแต่พฤติกรรมเนี่ยมันค่อยๆแสดงออกถึงแม้ว่าเฉื่อยชาไปบ้างแต่ก็พอเจอพระเอกก็ออดอ้อนอ่ามีร้องไห้เสียใจเวลาเขาไม่อยู่ใช่ไหมก็พึ่งพิงเขาพูดง่ายคือมันเป็นความรู้สึกเพียงแต่ว่าเธอเนี่ยยังไม่รู้ว่ามันเป็นความรักมันก็เลยทำให้เรื่องราวนะครับของคู่นี้มันอ่านสนุกอ่านสบายสบายอมยิ้มไปครับกับพฤติกรรมของตัวละครและประกอบกับนางเอกเนี่ยเห็นผีมันก็จะมีผีมากมายเนี่ยเข้ามาทั้งช่วยเหลือทั้งอะไรเออผมลืมเล่าไปอย่างหนึ่งก็คือว่าสำหรับผี น้องสาวอ่ะที่เป็นลูกสาวคนฆ่าหมูใช่ไหมก็มาพบจือจืออีกครั้งตอนที่จือจือท้องก็มาพยายามจะกินลูกจือจือสุดท้ายก็โดนผีพี่สาวของตัวองค์หญิงเนี่ยจัดการไปผีพี่สาวก็บอกว่าขอกินหลานได้ไหมจือจือก็หลอกไปไม่ได้มึงเป็นหลานนะมึงเป็นลุงใช่ไหมผีก็บอกเป็นป้าเออเป็นป้าก็กินไม่ได้แล้วผีพี่สาวตัวเนี้ยมันก็ยังช่วยให้องค์หญิงนะไปพบเทพเพื่อที่จะไปต่อรองให้แบ่งหัวใจของตนเองให้กับจือจือไปอ่าประมาณนี้พูดง่ายคือมันก็จะมีเรื่องราวพวกนี้มีตัวละครมากมายครับที่ออกมาเป็นสีสันนะเพียงแต่ว่าบางตัวเนี่ยมันก็ยังเหมือนโดนตัดบทไปบ้างอย่างเช่นตัวชายหนุ่มที่โดนจับได้ว่าเป็นชู้กับจือจือเนี่ยพอราชทายาทโดนข้อมล้นไปก็ไม่มีบทบาทแล้ว
คุณชายเซี่ยงที่เป็นเป้าหมายก็โผล่มาแค่ช่วงต้นกับช่วงท้ายเท่านั้นช่วงต้นก็โผล่มาเป็นเป้าหมายช่วงท้ายก็โผล่มาแค่ให้พระเอกหึง
มันก็พอมีสีสันนะครับผมก็ทำให้อ่านสนุกอ่านตลกอ่ะอ่านได้เรื่อยๆนะอมยิ้มไปเรื่อยๆนะมันไม่ถึงกับหัวเราะนะแต่มันรู้สึกเอออ่านแล้วรู้สึกดีกับเรื่องนี้นะอ่านแล้วอารมณ์สบายนะไม่เครียดไม่เดือดร้อนนะครับผมก็ก็เป็นหลายๆเรื่องนะของแนวแจ่มใสนะครับในช่วงหลังเนี้ยจะมาแนวนี้ตลอดนะครับเรื่องดราม่าเรื่องหลังๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีอยู่แล้วมันก็เลยทำให้เรื่องนี้ครับเออถ้าใครชอบสายสบายๆนะครับเรื่องราวตลกนิดๆอมยิ้มหน่อยๆเนี่ยมันก็เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ทำให้เราอ่านสนุกนะครับผมสำหรับเรื่องอี๋เหนียงห้าขององค์หญิงแรงที่ผมให้อ่ะผมเคยบอกตั้งหลายรอบแล้วใช่ไหมก็พูดซ้ำอีกแล้วกันว่าผมไม่ได้ให้ว่าในเรื่องมันดีในเรื่องมันสมจริงสมจังในเรื่องมันไร้จุดตินะแต่ผมให้ก็คือว่าเวลาเราอ่านเนี่ยเราอ่านแล้วเราอ่านลื่นไหลแค่ไหนอ่านแล้วไม่สนุกคือไม่เบื่อคืออ่านแล้วอยากอ่านต่ออะไรพวกนี้เรื่องที่ผมให้ในเรื่องอี๋เหนียงห้าขององค์หญิงผมให้แรง A บวกนะครับผมคือเราอ่านสนุกไงใช่ไหมเราอ่านเรามีความรู้สึกอมยิ้มกุ้มกิ่มอะไรเป็นมันไม่อ่านไปเรื่องจบไง มันไม่ใช่เรื่องเครียดมันไม่ใช่เรื่องที่ว่าเอออ่านแล้วลำบากใจอ่านแล้วต้องพักพูดง่ายคือเรื่องนี้มันเป็นอีกเรื่องนึงที่อ่านแล้วสนุก
ถึงแม้เนื้อเรื่องมันจะเดาง่ายไปหน่อยพอเรารู้ว่าองค์หญิงเนี่ยเป็นผู้ชายเราก็เดาได้แล้วว่าเขาเป็นพระเอกแต่ว่าการที่มันเดาง่ายเนี่ยมันไม่ทำให้อรรถรสเสียเพราะว่ายังไงเนื้อเรื่องที่เราอ่านสนุกมันก็สนุกอยู่ดี
ผมจึงว่ามันจึงเป็นอีกเรื่องนะครับใครที่ชอบแนวเนื้อเรื่องเบาๆตลกขบขันนิดๆนะอมยิ้มไปหน่อยผมว่าเรื่องอี๋เหนียงห้าขององค์หญิงนะมันก็เป็นอีกเรื่องนึงนะที่ทำให้เราอ่านแล้วมีความรู้สึกสนุกและสบายใจยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ตามนะครับผมสวัสดีครับ สำหรับอี๋เหนียงห้าขององค์หญิงนะมันถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่นิยายเบาๆอ่านสนุกตลกขบขันแบบไม่ต้องคิดอะไรมากถ้าเกิดใครชอบเนื้อเรื่องที่อ่านางเอกเห็นผีแล้วก็มีผีมาป่วนๆนิดๆหน่อยๆนะครับมาช่วยเหลือมาทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายพระเอกนะแต่งคอสเพลย์เป็นผู้หญิงทั้งเรื่องนะครับมีอาการหึงหวงนะ นางเอกก็ออกจากโกโก้หน่อยพูดง่ายคือมันเป็นความรักที่เอออ่านแล้วมีความรู้สึกอมยิ้มชวนขบขันไงพูดง่ายคือใครชอบเรื่องแนวแนวนี้นะครับผมผมว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะที่อ่านได้สนุกดีนะครับผมยังไงก็ขอบคุณนะครับ